สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางสูตรเม็ดเดียวของวันนี้นะคะ ย้อนไปตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ว่าสูตรที่แอดวางไว้เน้นวิ่งรูด สาม ค่ะ ฟัน สาม นะคะ พร้อมกับตัวเจาะทั้งหกชุดนี้ มี เข้าฮานอยไหนบ้างนะคะ ผลปรากฏว่า เข้าทั้งสองเข้าสองฮานอยค่ะ คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะคะ ส่วน วี ไอ พี ไม่เข้านะ มาดูกันค่ะฮานอยพิเศษเข้าบนหรือล่างนะคะ บนออกหนึ่งสามหกล่างออกเจ็ดสามค่ะ บนมีสามมานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูก่อนเข้าวิ่งก่อนเลยค่ะ เข้าตัววิ่งก่อนเลยนะคะ ทีนี้ อยู่ในตำแหน่งที่รูดได้ก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดนะคะ เข้าวิ่งเข้ารูดเลยค่ะ อันนี้เข้าวิ่งเข้ารูดนะ มาดูเจาะกันค่ะ ตัวเจาะ เข้าสามหกด้วย เข้าสามหกตัวเจาะออกตัวตรงเลยค่ะแอดได้เจาะไว้ด้วย ก็บนออกสามหกนะคะ เข้าวิ่งรูดสามแล้วก็เข้าเจาะสามหกนะคะ สามต่อเลยค่ะ ส่วนล่าง ก็มีสามเช่นกัน เข้าสามตัววิ่งแล้วก็เข้ารูดด้วยนะคะเข้าวิ่งรูดก่อนเลย ส่วนเจาะ แอดไม่ได้เจาะไว้นะคะ ข้ามไป ไม่เป็นไรนะก็เข้าแค่วิ่งรูด ใครวิ่งใครรูดอยู่แล้วก็เข้าบนล่างเลยค่ะหากใครวิ่งรูดบนล่างเนี่ยก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ หากใครชอบเจาะก็ได้แค่บนเอ้ยได้แค่บนสามหกล่างไม่ได้นะคะ ตามนี้นะคะส่วนฮานอยปกติ บนออกศูนย์เก้าเก้าล่างออกแปดสาม บนไม่มีสามติดมาบนหลุดนะคะ เข้าล่าง มีสามมาค่ะ เข้าวิ่งแล้วก็เข้ารูดด้วยนะคะ รูดได้ด้วยอ่าเข้าวิ่งเข้ารูดนะแล้วดูตัวเจาะกันค่ะ อ่าตัวเจาะแอดก็เจาะสามแปดไว้นะคะ ตัวเจาะเนี่ย เจาะตัวกลับมันออกแปดสามท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะ อันนี้ไม่ต้องบอกเนาะเพราะทุกท่านต้องรู้อยู่แล้วว่าการเสี่ยงโชค ไปกลับบนล่างค่ะเป็นสเต็ปของมันนะคะนอกจากว่าชอบ ชอบตัวตรงเลยก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะ อ่า ก็ปกติก็เข้าแปดสามล่างนะคะเข้าวิ่งรูดแล้วเข้าเจาะด้วยนะแต่ออกตัวกลับนะคะ ก็ มีใครถูกบ้างเอ่ย น่าจะถูกกันหลายคนเนาะ แอดก็ลุ้นนะ ว่ามันจะมาไหม คือก็กลัวหลุดเหมือนกันนะคะ อ่า ก็อย่างที่บอกมันเข้าดีมาหลายงวดแล้วนะ เข้าดีมาหลายวันแล้วนะ อย่างเมื่อวานวันก่อนก็เข้าแค่วิ่งเนาะ อันนี้ก็ยังเข้าทั้งวิ่งทั้งรูดแล้วก็เข้าเจาะด้วยนะคะ ถึงแม้มันจะไม่เข้าครบทั้งสามฮานอยนะ อ่า มันก็ยังเข้าอยู่นะ อ่า ยังไงใครตามเลขนี้ของแอดนะเมื่อวานนี้นะ ใครตามทั้งสองฮานอยนี้แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ไม่ว่าใครจะเล่นวิ่งรูดหรือเจาะเนี่ยแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอย สูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะ เน้นวิ่งรูดอะไรและตัวเจาะหกชุดมีเลขอะไรบ้าง แอดฟันเพียงเลขเดียวเท่านั้นค่ะ มารับชมพร้อมกันเลยนะคะ อ่า มารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันนะคะ งวดวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สูตรนี้นะคะจะเน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ แอดให้นะคะ เน้นวิ่งรูด เจ็ดเด้อ ฟันเจ็ดนะคะ เอามาดูชุดเจาะทั้งหกชุดกันค่ะ อ่า สูตรเม็ดเดียวของวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเจ็ดค่ะ ฟันเจ็ดนะ อ่า ตัวเจาะมีทั้งหมดหกชุดค่ะ มี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก และ เจ็ดแปด นะคะ อ่า รวมทั้งหมดหกชุดนะ หากใครชอบ เอ่อ ตัวเจาะหกชุดนี้ก็จัดไปนะคะ หรือว่าไม่แน่ใจ อ่า ก็เข้าออกไม่แน่ใจก็รูดได้นะคะ หรือจะวิ่งก็ได้ จะรูดก็ได้ หรือจะวิ่งทั้ง ทั้งวิ่งทั้งรูด แล้วก็ใครชอบเจาะก็จัดไปนะคะ เพียงแค่หกชุดเท่านั้น ก็เป็นเพียงแค่แนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แอดไม่เคยรับประกันว่ามันจะเข้าทุกวันหรือเปล่านะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรแนวทางของแอดนะคะ สูตรเม็ดเดียวของแอดค่ะ เอ่อ ก็เป็นแนวทางของแอดนะคะ เป็นการคำนวณเลขของแอดเองค่ะ ก็หากเจ็ดมาเนี่ย ก็โชคดีนะคะ หากมานะ แอดก็ขอให้มันมาอีกแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาทั้งสามฮานอยเลยค่ะ มาเจาะด้วยยิ่งดีนะคะ หากมันมาเจ็ด หากมันมาเจ็ดตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าเข้านะคะ อย่าลืมติดบนติดเจ็ดบนไว้ด้วยนะ ติดวิ่ง ติดวิ่งเจ็ดบนไว้ค่ะ เผื่อบางครั้งมันมาหลักร้อยนะคะ อ่า หากมาหลักร้อย แต่มันไม่เข้าวิ่งเข้ารูดเลยนี่แอดก็ต้องบอกก่อนนะว่าถือว่าเข้านะ เพราะแอดก็ให้เน้นวิ่งรูดเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่าแอดฟันแค่ตัวเดียวนะคะ อย่าลืมนะแอดให้แนวทางวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะนี้ก็แค่เจาะมาจากตัววิ่งค่ะ คือเจ็ด นะ แอดเจาะเพียงน้อยชุดเพื่อท่านผู้ชม บางท่านไม่ชอบวิ่งรูดนะคะ แอดก็เลยเจาะมาให้ให้เหลือน้อยชุดเท่านั้นนะ ตามนี้นะคะ เข้าใจตรงกันนะ จะได้ไม่มาซีเรียสหรือเครียดกันทีหลังนะคะว่า เอ๊ะ ไหนว่าให้แนวทางให้เลขนี้มันไม่มานะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสหลุดมันก็มีสูงอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกไม่มีใครให้แนวทาง เข้าทุกวันและหลุดทุกวันได้ค่ะ แอดก็เป็นเพียงแค่คนวางแนวทางเลขเท่านั้นนะคะ ขนาดเซียนหวยยังพลาดเลยนะคะ เซียนหวยที่เขาให้เลขแม่นๆนะคะ อ่ะนะ แอดก็เป็นเพียงแค่ ไม่ใช่เซียนไม่ใช่เจ้าแม่ด้วยนะ ก็เป็นแบบคนวางเลขธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองอะค่ะ นะคะ ตามนี้เด้อ อ่ะ ยังไงแอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกันอีกละกันเนาะ ขอให้เลขเจ็ดตัวนี้นะคะ ฟันเจ็ดมาด้วยนะ ไม่ว่าจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย จะมาบนล่างวิ่งลูดก็แล้วแต่ หรือเข้าเจาะก็แล้วแต่ก็ขอให้เข้าละกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกเด้อ อ่า อย่าลืมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะ นะคะ หากเลขเข้าแอดก็ขอแสดงความยินดีและดีใจกับทุกท่านด้วยนะ หากเลขหลุดแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เราต้องยอมรับ ผลการออกหวยทั้งเขาด้วยนะคะ หากเขาออกมาแล้วอะ ว่าออกเลขนี้มาอย่างเงี้ย หากมันไม่ใช่เลขที่แอดที่วางไว้ก็ขออภัยด้วยนะคะ คือแอดเข้าใจว่าสูตรเม็ดเดียวทุกท่าน เอาเป็นว่าเกือบทุกท่านละกันเนาะที่ติดตามแอดอยู่อะชอบ ชอบมาก แอดก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันน้อยชุดดีเนาะ ใครๆก็ชอบเลขน้อยชุดทั้งนั้นแหละ อ่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะ คลิปแรกนะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะที่แยกเป็นสามฮานอยเข้าไปดูด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งคลิปนั้นไปนะ ไม่ใช่ดูแต่คลิปนี้คลิปเดียวนะ แอดก็ฝากคลิปนั้นไปดูด้วยนะคะ เข้าไปดูเทียบเลขกันได้ค่ะนะคะ อย่าดูแต่คลิปนี้คลิปเดียวเด้อ แอดวางไว้เป็นสองคลิปเพื่อว่าให้ท่านผู้ชม มีแนวทางเป็นตัวเลือกให้ท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมกันนะคะ หากไม่ชอบเสี่ยงโชค ก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงหรือเทียบเลขกันได้ค่ะ ก็สูตรเม็ดเดียวนี้สามารถเสี่ยงโชคได้ทั้งหมดสามฮานอยนะคะ มีฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ แอดเน้นแค่สามฮานอยนี้เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมจะชอบเลือกเล่นฮานอยอื่นๆ ซึ่งมันมีหลายฮานอยนะคะ ก็เลือกเล่นได้ตามสบายตามชอบเลยนะคะ แต่แอดจะเน้นแค่สามฮานอยก็พอมันจะได้ไม่เยอะเกินค่ะนะคะ ตามนี้เด้ออ่าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันค่ะ ก็ถ้าชอบก็จัดไปนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะไม่ว่ากันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดช่องของแอดกันนะคะ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของแอดไว้ด้วยนะอ่ะเรามาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางวันนี้จะเข้าดีอีกหรือเปล่านะ เน้นวิ่งลูดเจ็ดฟันเจ็ดสูตรเม็ดเดียวของแอดนะคะ ก็รอฟังผลกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะ วันนี้แอดก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ